เคยไหมนอนหลับไม่เต็มอิ่มตื่นกลางดึกบ่อยรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียระหว่างวันปวดศีรษะตอนเช้าสมาธิสั้นหลงลืมง่ายอารมณ์แปรปรวน อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรค OSA หรือ Obstructive Sleep Apnea โรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นค่ะ วันนี้นิกกี้จะมาเปิด ห้า ปัจจัยเสี่ยงนะคะ ที่ทำให้คุณมีโอกาสเป็นโรค OSA ห้า ปัจจัยเสี่ยงของโรค OSA เนี่ยมีดังนี้เลยค่ะ หนึ่ง คือเพศนะคะ ซึ่งเพศชายจะมีความเสี่ยงเป็นโรค OSA มากกว่าเพศหญิง สาเหตุเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดค่ะ แต่ว่ามีการคาดเดานะคะว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยอาจจะส่งผลต่อกล้ามเนื้อคอทำให้คออ่อนคล้อยได้ง่ายค่ะ สอง อายุความเสี่ยงของโรค OSA เพิ่มมากขึ้นตามอายุ นิกกี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อต่างๆในร่างกายก็จะเริ่มเสื่อมสภาพค่ะ กล้ามเนื้อคออ่อนคล้อยนะคะ ส่งผลให้ทางเดินหายใจตีบแคบ สาม น้ำหนักตัวภาวะอ้วนเพิ่มขึ้นนะก็จะเพิ่มความเสี่ยง OSA ด้วยไขมันจะมาสะสมบริเวณคอค่ะทำให้ทางเดินหายใจตีบแคบ เปรียบเสมือนกำแพงหนานะคะ ที่จะค่อยๆกดทับทางเดินหายใจทำให้หายใจลำบากค่ะ สี่ โครงสร้างทางกายวิภาค ลิ้นไก่ใหญ่เพดานอ่อนยาว คออ้วน โครงสร้างใบหน้าผิดปกติ เช่นขากรรไกรล่างเล็กนะคะ ลองนึกภาพตามดูค่ะว่าถ้าเกิดว่าเรามีลิ้นไก่ใหญ่เพดานอ่อนยาวคออ้วนเนี่ยก็เปรียบเสมือนประตูทางเข้าบ้านที่แคบลงนะคะ ส่งผลให้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยลำบากด้วยนั่นเองค่ะ ห้า พันธุกรรมค่ะ บุคคลที่มีญาติสายตรงเป็นโรค OSA นะคะ จะมีความเสี่ยงสูงมากๆ พันธุกรรมเนี่ยมีส่วนมากๆเลยนะคะ และเกี่ยวข้องกับโครงสร้างทางกายวิภาคด้วย เช่นลิ้นไก่ใหญ่เพดานอ่อนยาวค่ะ ห้า ปัจจัยเสี่ยงนี้นะคะ ก็บ่งบอกถึงความเสี่ยงต่อโรค OSA มาตรวจเช็คสุขภาพป้องกันก่อนสายเกินไป ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ และปรึกษาแพทย์เพื่อหาแนวทางรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของนิกกี้แล้วค่ะ พบกันใหม่ในรายการ Well Sleeping Well Being ในครั้งหน้า สุขภาพดีเริ่มต้นที่การนอนหลับที่ดีนะคะ